สวัสดีค่ะ พบกับบีม ญาณิสาในช่อง beam channel นะคะ วันนี้นะคะบีมขอนำเสนอชุดบนดอยนะคะ จะมีชุดม้ง อาข่า ชุดกะเหรี่ยงนะคะ มาผสมผสานกันอย่างลงตัวนะคะ ด้วยฝีมือการตัดเย็บของร้านเก้าเผ่านะคะ อยู่ที่อำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ บีมกับเพื่อนได้ช่วยกันนะคะ นี่ เพื่อนเป็นคนออกแบบและตัด ส่วนบีมเป็นคนใส่นะคะ แล้วก็นำเสนอนะคะ ใครที่สนใจอยากจะตัดผ้ากับเรานะคะ ทักกันเข้ามาได้นะ แล้วก็สามารถออกแบบผ้าเองได้ด้วยนะคะ ว่าอยากได้แบบไหนแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วเราก็มาคุยกัน โอเค เรามาดูชุดนี้กันก่อนนะคะ ชุดนี้กระโปรงสั้นๆ จะเป็นของม้งนะคะ แล้วก็กระโปรงยาวๆ เนี่ยก็จะเป็นของม้งด้วยเช่นกัน แต่ว่าเราจะปกติเวลาเขาใส่เขาจะใส่แค่ตัวกระโปรงสั้นนะคะ กระโปรงยาวเราเอามาประยุกต์ใหม่นะคะ ให้มันดูอลังการ เวอร์วังอลังการนะคะ ส่วนเสื้อตัวข้างบนนะคะ เป็นเสื้อของเผ่าย้าวนะคะ นี่ เอกลักษณ์ของเผ่าย้าวจะมีเหมือนผ้าพันคอสีชมพูสีแดงตรงคอนะคะ แต่ก็ผสมการปักของม้งตรงบริเวณตัวเสื้อนะคะ หน้าอก ชุดนี้นะคะ ตัวหมวกจะเป็นลีซอนะคะ หมวกของลีซอ หมวกของม้งนะคะ ก็จะคล้ายๆ กัน จริงๆ หมวกของลีซอจะมีแบบห้อยๆ ห้อยแบบเป็นเส้นด้ายสีแดงๆ ห้อย แล้วก็พันไปพันมานะคะ อันนี้ก็จะออกแนวของม้งของจีนนะคะ ส่วนเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นของย้าวอาข่านะคะ กระโปรงก็ยังคงกระโปรงตัวเดิมอยู่นะคะ ส่วนชุดนี้เป็นชุดประยุกต์นะคะ เป็นชุดของพี่น้องปกาเกอะญอนะคะ ตรงแขนเสื้อนะคะ จะเป็นงานปักนะคะ ปักด้วยลูกเดือยนะคะ แล้วก็ปลายกระโปรงนะคะ ก็จะเป็นกระโปรงของกะเหรี่ยงเลยนะคะ จริงๆ นะ แต่ว่าเราเอามาตัดเย็บใหม่นะคะ ให้มันดูแฟชั่น ให้มันดูเข้ากับสมัยใหม่นะคะ เรายังมีเสื้อผ้าอีกหลายรูปแบบที่เรายังไม่ได้นำเสนอนะคะ รอติดตามกันตอนต่อไป ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บีมนะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บีมสาวลั๊วะลาไปก่อน สวัสดีค่ะ